การทานโปรตีนของ Amway เนี่ยมันจะช่วยลดน้ำหนักได้ยังไงนะครับมาดูกันเนาะก็เอาตัวอย่างให้ดูเป็นกระปุกนี้นะครับมันมีหลายสูตรนะทุกคนตัวนี้จะเป็นสูตรที่ add on อะโลเวล่าไปเพิ่มนะจะช่วยในเรื่องของบำรุงข้อเพราะมีอะโลเวล่า ครับแต่ถ้าเกิดสูตรปกติเนี่ยจะไม่มีอะโลเวล่าเนาะจะราคาถูกกว่านะครับอันนี้จะบวกราคาเพิ่มไป แต่ถ้าเกิดเราอยากลดน้ำหนักอยากเพิ่มกล้ามเนื้อ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องข้อก็ใช้สูตรนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีปัญหาเรื่องข้อก็ใช้สูตรปกติ ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะเหมือนผมก็ใช้ plant based โปรตีนของ Amway แล้วก็กินคู่กับตัวอื่นด้วยเนาะนะครับมีเป็นสูตรการกินเนาะก็คือลดน้ำหนักตัวเองได้แบบนี้เลย นะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากซื้อผลิตภัณฑ์ของ Amway ก็อ่านด้านใต้ก่อนสั่งซื้อนะครับเนาะจะได้ให้ผมดูแลให้เนาะเพราะว่าหลายคนไปซื้อเองแล้วทำให้ผมไม่สามารถดูแลใครได้เลยเนาะเพราะมันสุ่มคนดูแลให้นะไม่ใช่ให้ผมดูแลนะก็เลย เสียดายมากนะครับเสียดายมากที่ผมไม่ได้ดูแลนะอยากดูแลมากแต่ว่าพอเขาสุ่มไปให้คนอื่นดูแลเนี่ย มันก็ต้องตามนั้นนะครับคุณก็ต้องให้คนอื่นดูแลคุณเนาะทำให้ผมดูแลไม่ได้ใครอยากให้ผมดูแลก็ตอนที่ไปซื้อก็ใส่รหัส นักธุรกิจของผมด้านล่างนะผมจะทิ้งไว้ที่แคปชั่นนะอย่าลืมอ่านกันด้วยนะไปซื้อที่ช็อปซื้อที่เว็บก็ใส่รหัสนักธุรกิจของผมตอนสมัครสมาชิกได้เลยเนาะอ่ะนี่เป็นตัวอย่างนะอันนี้สูตรอะโลเวล่าเนาะ ถามว่าทีเนี้ยโปรตีนเนี่ยมันช่วยลดน้ำหนักยังไงนะครับ ตัวโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยลด ความอยากอาหารแล้วก็เพิ่มความอิ่มนะครับเพราะว่า โปรตีนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานกว่าพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะครับแล้วการที่เรากินโปรตีนเนี่ยนะครับจะมีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการที่เราบริโภคโปรตีนสูงมันจะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนที่ลดความอยากอาหาร และ ลดฮอร์โมนความหิว นะครับมันจะมีฮอร์โมนที่ลดความอยาก นะครับแล้วก็ ฮอร์โมนที่กระตุ้นความหิวนะครับซึ่ง พอเรากินโปรตีนถึงเนี่ยนะครับมันจะไปลดตัวเนี้ยนะครับทำให้ฮอร์โมนที่อยากอาหารนะลดลง นะพอเราอยากลดลงถูกไหมครับไอฮอร์โมนที่หิวอ่ะก็ช่วยลดลงเหมือนกัน นะครับทำให้เราทานอาหารปกติน้อยลงด้วยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะครับเอาง่ายๆถ้าเกิดเราทานโปรตีนสูงเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลต่อฮอร์โมนพวกนี้แหละแล้วทำให้เราเนี่ย อิ่มง่ายขึ้นเนาะก็สังเกตดูถ้าเกิดใครกินโปรตีนถึงเนี่ยแต่ละวันจะไม่ค่อยได้กินอะไรนะครับ จะไม่ค่อยอยากกินจุกจิกหรือกินแล้วมันแน่นนะครับแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว นะครับต่อมาตัวโปรตีนเนี่ยก็จะช่วย ให้พลังงานทำให้เวลาเราจะย่อยโปรตีนอ่ะมันใช้พลังงานเยอะ พอใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนเยอะเนี่ยมันก็เผาผลาญดีขึ้น อ่ะยกตัวอย่างครับปกติไขมันเนี่ย จะ เอายกตัวอย่างนี้นะครับ ไขมันเนี่ยจะใช้ประมาณ 20-30 แคลในการย่อย แต่ถ้าเกิดเป็นโปรตีนเนี่ยนะครับจะใช้ประมาณ100แคลอรี่ นะครับอ่ะก็จะประมาณเนี้ยเนาะซึ่งทำให้เราเนี่ยเผาผลาญได้เพิ่มขึ้นเนาะโปรตีนต้องใช้พลังงานในการย่อยสูงเพราะว่า ถ้าเป็นเรื่อง detail เนาะก็คือเหมือนพวกคาร์โบไฮเดรตเนาะพวกแป้งหรือพวกไขมันเนี่ย สูตรโมเลกุลพันธะมันเนี่ยมันตัดง่ายนะร่างกายเอาไปตัดจึ๊บจึ๊บจึ๊บแป๊บเดียวออกแล้ว แต่โปรตีนเนี่ยตัวพันธะมันเนี่ยมันจะพันกันแน่นเลยโปรตีนนี่พันธะมันจะพันกันแน่นมากกว่าร่างกายจะไปตัดมันออกเพื่อมาใช้เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากเราเลยเผาผลาญสูงขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดเรากินโปรตีนสูงขึ้นเนาะครับต่อมา มันช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อด้วยนะครับรักษามวลกล้ามเนื้อเวลาลดน้ำหนักเนี่ยนะน้ำหนักมันมีหลายอย่างนะครับน้ำกระดูกกล้ามเนื้อไขมันเวลาเราลดเนี่ยเราอยากลดแค่ไขมันถูกไหมครับเอาแค่ไขมันออกนะครับฉะนั้นถ้าเรา ทานโปรตีนถึงเวลาลดเนี่ยมันจะเอาไขมันออกแล้วคงกล้ามเนื้อไว้แต่ถ้าเกิดเรากินโปรตีนไม่ถึงเวลาลดน้ำหนักสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเอาทั้งกล้ามเนื้อและไขมันออก ถ้าเราลดน้ำหนักแล้วกินโปรตีนไม่ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะโยโย่ครับเพราะมันเอากล้ามเนื้อออกเอาไขมันออกด้วยทำให้ระบบเผาผลาญเราเสียแล้วพอเรากลับมากินปกติ เราก็อ้วนเลยฉะนั้นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีเนี่ยคุณต้องกินโปรตีนให้ถึงด้วยนะครับ พอคุณกินโปรตีนถึงเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มวลกล้ามเนื้อเท่าเดิมไขมันลดลงพอมวลกล้ามเนื้อเท่าเดิมเนี่ยการเผาผลาญ ก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วในระหว่างลดน้ำหนักเนี่ยคุณก็สามารถออกกำลังกายควบคู่ถูกไหมครับพอคุณออกกำลังกายควบคู่เนี่ยนะครับตัว กล้ามเนื้อก็จะเพิ่มขึ้นด้วยหมายถึงว่าอัตราการเผาผลาญพื้นฐานคุณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันพอการเผาผลาญพื้นฐานคุณเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยกลับมาอ้วนยากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในโปรตีนเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นสูตรปกติเนาะซึ่งผมไม่ได้เอาขึ้นมาเนาะจะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ให้ดูนะก็จะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะถ้าผมแนะนำเนี่ยซื้อขวด900 กรัมไปนะราคามันจะคุ้มค่าหน่อย นะครับ ส่วนประกอบหลักเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี ถั่วเหลือง นะครับข้าวสาลี แล้วก็ถั่วลันเตานะครับมีเป็นสารสกัดนะจากถั่ว สารสกัดโปรตีนจากถั่ว3ชนิดนี้นะครับเวลาคุณไปซื้อโปรตีน plant-based เนาะอาจคุณสมมุติคุณไม่ชอบของ Amway ราคาสูงนะแต่คุณอยากไปซื้อแบรนด์อื่นนะผมมีเกณฑ์ให้คุณเลือกคือเวลาเราซื้อโปรตีนแล้วเราจะเลือกกินอะไรเข้าไปในร่างกายเรากินมันเข้าไปนะ เราต้องเลือกให้ดี โอเคไหมครับคือผมเนี่ยทานโปรตีน Amway มาเกือบเข้าปีที่5แล้วนะครับไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะผมเลือกแบรนด์ที่ดีไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนแบรนด์บ่อยไม่ต้องเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวอะไรนะครับคือเวลาเลือกโปรตีน plant-based เนี่ยเราต้องเลือกที่อันดับแรกนะต้องสกัดต้องเป็นโปรตีนสกัดจาก plant-based โอเคไหมครับคือ คุณต้องไปอ่านฉลากบางแบรนด์เนาะคือไม่ได้บอกแบรนด์ไหนเนาะแต่บางที่เนี่ยเขาเอาถั่วเอา plant-based เนี่ยมาบดแล้วทำเป็นโปรตีน แบบนั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้สารสกัด กินแล้วจะท้องอืดแต่ถ้าเกิดกินแล้วให้ดีเนี่ยต้องเป็นสารสกัดจากเนี่ยสารสกัดจาก plant-based เช่นสารสกัดจากถั่วเหลืองข้าวสาลีถั่วลันเตาอย่างเงี้ย เอาไอ้พวกนี้ไปสกัดมาก่อนให้ได้โปรตีนแบบนี้กินแล้วจะท้องไม่อืดแล้วก็จะย่อยง่ายดูดซึมง่าย นะครับอ่ะแล้วก็ใน1ขวดเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดนะครับอันนี้คือเกณฑ์ในการคัดเลือกโปรตีนเลยนะครับกรดอะมิโนต้องครบ9ชนิดคุณสามารถดูข้างกระป๋องได้เลยครับสมมติคุณมีแบรนด์ plant-based อะไรของคุณอยู่ก็คุณมีแบรนด์อะไรก็ได้คุณอยากรู้ว่าดีไม่ดีเนาะคุณดูข้างๆเลยครับว่าเขาเขียนไหมว่า เขาเขียนจำนวนกรดอะมิโนครบ9ชนิดไหมนะครับคุณดูข้างๆเลยนะครับเหมือนของ Amway ก็จะเขียนเลยว่ากรดอะมิโนแต่ละชนิดเนาะเช่นไอโซลิวซีนลิวซีนไลซีนอันนี้เขาครบ9ชนิดเลยว่าใน1ช้อนเนี่ยมีชนิดละกี่กรัม เพราะเราทานโปรตีนร่างกายเราต้องการกรดอะมิโนจำเป็นเพื่อไปสร้างอย่างอื่นต่อฉะนั้นเวลาคุณทานโปรตีนคุณต้องทานโปรตีนที่มีกรดอะมิโนครบ9ชนิดคุณก็แค่หาแบรนด์ ที่ มีกรดอะมิโนครบ9ชนิดนะครับซึ่งของ Nutrilite ก็มีเนาะแล้วก็ตัวนี้ศูนย์ไขมันศูนย์คอเลสเตอรอลนะครับไม่มีน้ำตาลไม่มีส่วนผสมของแลคโตสแล้วก็มีความเจเนาะตัวนี้เจมังสวิรัติแล้วก็มีฮาลาลด้วยนะครับก็ทานได้หมดเลยนะครับ ไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุแต่งรสแต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียนะครับแล้วก็มีตรารองรับนะครับแล้วก็รับการความพึงพอใจด้วยนะใครทานแล้วไม่พอใจก็คืนเงินได้เลย นะครับ โอเคไหมนี่ก็เป็นพรีวิวนะครับเกี่ยวกับตัวโปรตีนที่นี่ผมทานมา5ปีแล้วดีมากนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะบวกอะโลเวล่าเพิ่มเข้าไปเนาะช่วยในเรื่องของไขข้อนะครับตัวโปรตีนเนี่ยสามารถทานได้หมดเลยนะทั้งลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักหรือว่าดูแลสุขภาพนะครับแล้วแต่ว่า <coughs> คุณเนี่ย มีเป้าหมายยังไงนะครับซึ่งผมสามารถดูแลได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายยังไงนะเพราะผมทั้งเพิ่มน้ำหนักและลดน้ำหนักมาแล้วนะครับผมสามารถจัดการดูแลพวกคุณได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมดูแลนะตอนไปซื้อนะครับตอนไปสมัครสมาชิกเนี่ยใส่รหัสนักธุรกิจของผมผมจะสามารถดูแลทุกคนได้เลยนะครับแบบผมสามารถคุยกับทุกคนได้เลยว่าโอเคคุณต้องกินอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันจะตามกฎของบริษัทของเขานะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่ นะครับเขาก็จะสุ่มคนดูแลนะครับคุณก็จะได้คนอื่นไปดูแลนะครับคุณก็ต้องไปติดต่อคนดูแลของคุณเองโอเคไหมนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะในการเลือกโปรตีนนะครับแล้วก็ในการดูโปรตีนของ Amway ด้วยนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับสินค้า Amway ตัวไหนนะครับหรือว่าอยากลงลึกเกี่ยวกับสารสกัดสำคัญตัวไหนที่มันช่วยอะไรจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกเนาะแต่ว่าผมไม่ได้เอามาให้หมดนะครับคือมันจะมีเช่นสารในถั่วเหลืองจะมีสารที่มีต่อผลต่อฮอร์โมนอะไรยังไงเพิ่มเติมนะแต่ว่าวันนี้เอามาสั้นๆก่อนนะครับอยากรู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้กันไหมนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ